สวัสดีครับผมวันนี้จับผึ้งได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับเป็นผึ้ง หารังอยู่อีกแล้วนะครับเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วผมก็จับได้รังตัวหนึ่งนะครับลักษณะนี้แหละ บินมาตอมตัวคนแล้วก็ จับมาใส่ในกรงเลี้ยงแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะเข้ามาอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับคือทฤษฎีของผมที่ผมเคยบอกว่า ถ้าเจอผึ้งมาบินตามตัวผม บินตามตัวคนเนี้ยถ้าเราไม่จับใส่ในกล่องเลี้ยงอ่ะ มันจะง่ายที่สุดนะครับเพราะว่าผึ้งที่มาบินตามตัวเราอ่ะมันเป็นผึ้งที่หา หารังอยู่อยู่แล้วนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกว่า ถ้าเจอให้จับใส่กล่องนะครับมันจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบที่แล้วผมก็ ถ่ายไปลง YouTube ครั้งหนึ่งแล้วว่าจับผึ้งเข้า กล่องเลี้ยงแล้วมันก็มาอยู่จริงภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับเดี๋ยว มาดูตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะถ่าย วิดีโอต่อเนื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะใส่ในกล่องเลี้ยงตัวนี้เลยตัวนี้แต่ก่อนมันเคยเข้ามาอยู่แล้วถ้าใครได้ดูคลิปว่ากล่องเนี้ยมันเคยเข้ามาอยู่รอบหนึ่งแล้วแต่บังเอิญมัน เข้าไปด้วยความเร่งรีบผมจับได้ผมก็ยกกล่องมาวางเลย แล้วมันมีแมงมุมตัวใหญ่มากอยู่ข้างในอ่ะพอผึ้งมันเจอแมงมุมมันชวนฝูงใหญ่มาแล้วครับ พอมันเจอแมงมุมปุ๊บมันไม่เข้าเลยนะครับแล้วมันก็ย้ายหนีไปนะครับ ย้ายหนีไปไหนไม่รู้ตอนนี้บินมาอีกแล้วบินมาหารังอยู่ครับสงสัยจะเป็นชุดเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมคือกล่องนี้ผมทำความสะอาดแล้ว แล้วก็มันมีมีปัญหาถูกทางเข้าด้วยผมก็เลยเปลี่ยนทางเข้าใหม่นะครับ เปลี่ยนทางเข้าใหม่ ทำทางเข้าใหม่ให้ผึ้งนะครับ ก็ดูว่าเขาจะชวนเพื่อนเข้ามาไหมครับถ้าทฤษฎีนี้ใช้ได้ ภายในวันนี้แสดงว่าทฤษฎีนี้คือใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะลองใส่เลยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันเข้ามายังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปทำเป็น YouTube ยาวไปเลยหรือเป็น ต่อเนื่องไปเลยนะครับผม เดี๋ยวคอยดูคลิปต่อไปนะครับ ผมใส่ไปในรูแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปในรูเนี้ยเดี๋ยวก็ดูเขาจะออกมา ว่าเขาออกมาแล้วเขาลักษณะเขาเป็นยังไง ถ้าออกมาแล้วถ้าเขาออกมาแล้วเขาบิน เขาบินรอบๆบินรอบบินสำรวจนะครับ แสดงว่าเขาถูกใจเดี๋ยวเขาจะไปชวนเพื่อนเขามานะครับ คอยดูนะครับว่าเขาจะออกมานานไหม นี่มาแล้วครับบินแล้วสำรวจแล้วครับนี่อันนี้คือลักษณะบินสำรวจนะครับ บินสำรวจแล้วเขาเจอแล้วบินสำรวจเดี๋ยวเขาจะไปบอกเพื่อนเขามานะครับ นี่บินสำรวจรอบแล้วครับบินซ้ายบินขวาบินสำรวจข้างๆผมถอยห่างกันหน่อยนึง ครับก็บินแล้ว บินสำรวจนะครับ บินสำรวจบริเวณนี้ข้างบนด้วยครับนี่บินสำรวจสำรวจแนวต้นไม้ด้วยสำรวจแนวต้นไม้ด้วยนะครับ บินสำรวจบินวนแล้วครับบินวนแล้ว นี่นี่บินวนบินวนการการบินวนอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> การบินวนอย่างเงี้ยบินวนซ้ายขวาซ้ายขวาตรงเงี้ย เขา จำสถานที่แล้ว ทางวิ่ง ทางบินเขาแล้วก็จำจำจุด นะครับเดี๋ยวเขาก็จะกลับมา พร้อมเพื่อนอีก หลายๆตัวคอยดูนะครับว่าจะนานไหม เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอต่อเนื่องนะครับผม จะรอดูว่าประมาณกี่นาทีเข้ามา สวัสดีครับผม จากคลิปแรกที่ผมจับผึ้งหยอดเข้ารูนะครับ ก็ ผ่าน ไปประมาณสิบนาทีครับ นี่ชวนเพื่อนมาสำรวจแล้วนะครับ ประมาณ รอบแรกนะ อันนี้คือคือรอบแรกนะครับ รอบแรกเข้ามาอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ มองไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่าผมจะอยู่ห่างๆเขาหน่อย เพราะว่ารอบนี้สำคัญมากครับ บินอยู่ถ้าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ น่าจะมองเห็นนะ เขาบินนะบินบนอยู่ตรง แนวฝาถังนะครับ แนวถังเห็นไหม มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่นี่ครับ บินได้ไหม เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดีจะเห็นเขาบินอยู่ตรงปากทางเห็นไหม ครับอ่ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้หน่อยครับ ตรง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  ตรงปากกล่องเห็นไหมครับ ผ่านสิบนาทีนะครับ มาแล้ว หลายตัวเลยสี่ห้าตัวเนี้ยคือสำรวจรอบแรกครับ เขาไปชวนเพื่อนเขามาเหมือนที่ผมบอกอะ เวลาเขาเขาเราจับสายเสร็จเขาออกมาเขาจะบินวน บินวนบินวนบินวนวนเพื่อจำเส้นทางแล้วก็ จำจุด ที่เขาเห็นรังนะครับ พอผ่านไปสิบนาทีเขาก็ชวนเพื่อนเข้ามาแล้วครับ เขาจะบินบนหลังคาแต่เขาจะบินสูงนะบินบินสำรวจ ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นี่อันนี้เขามาบินตอมตัวผมด้วยนะครับผมถอยห่างๆหน่อยนะครับรอบนี้สำคัญนะครับ ถ้าไปเจอศัตรูแล้วเขาจะหนีเลย อ่าเนี่ยครับมาแล้วมาแล้วนะครับนะตรงเสาเห็นไหม บินบนตรงเสาครับ มาแล้วนะครับ ผ่านไปแค่ประมาณสิบนาทีเองอันนี้คือสำรวจสำรวจจากที่เราจับใส่ เอากระชอนแบบนี้นะครับ ที่เขามาตอมตัวเราเราจับเสร็จผมก็เอาไปหยอดในรู รูนู้นนะครับ ผ่านไปสิบนาทีเราก็ไปชวนเพื่อนเขามาสำรวจรอบแรกแล้วนะครับประมาณ สี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบที่สองจะมาเยอะไหมนะครับใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ผึ้งฝูงนี้น่าจะอยู่ห่างออกไปประมาณ ไม่เกินกิโลนะครับเพราะว่าเขาใช้เวลาการบินไปกลับแค่ประมาณ สิบกว่านาทีนะครับ ก็น่าจะอยู่ไม่เกินกิโลนะครับผม นี่นี่ให้ดูครับก็บินอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ นะครับ น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ ผึ้งฝูงนี้นะครับ ไปดูว่ารอบที่สองเขาจะ มาเยอะไหม เดี๋ยวจะทำวิดีโอยาวๆให้ดูเลยนะครับผม สำรวจรอบที่สี่ครับยังสำรวจอยู่เลยนะครับ จะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผม อันนี้รอบที่สี่จะชั่วโมงหนึ่งแล้วสำรวจนานมากครับผม รอบนี้ก็มาเยอะครับ อยู่ในรังนะครับ อยู่เข้าไปในกล่องเยอะนะครับ รอบที่สี่ นะครับจะบินอยู่วนอยู่นะครับ วนวนหลายรอบแล้ว รอบที่สี่เนี่ยบินวนตามต้นไม้นะครับ รอบนี้สำรวจนานมากนะครับ รอบที่สี่ รอบที่สี่นี่ สำรวจ เกือบชั่วโมงแล้วนะครับ อันนี้ได้แต่รอฝูงใหญ่อย่างเดียวนะครับว่าฝูงใหญ่จะมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวรอฝูงใหญ่มาแล้วก็จะถ่ายให้ชมนะครับ มาแล้วครับ ผ่านไปตั้งแต่จับใส่กล่อง จนถึงบินมาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับผม ฝูงบินใหญ่มาแล้วฝูงบินต่ำนะครับ เห็นไหมครับผม หลักการของผมนี่ใช้ได้ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ หลักการของผมนี่ เห็นไหมครับ มาแล้ว มาจริงๆครับ การล่อผึ้งโพรงมาเลี้ยงครับผึ้งโพรงป่าครับผึ้งพรวด ผึ้งพรวดหรือผึ้งโพรงป่านะครับ ทำได้จริงๆนะครับผม วิธีการก็คือ ถ้ามันตอมตัวเรานะครับ หาอะไรจับให้ได้ จับเสร็จก็เอามาใส่ กล่องนี้เลยครับผม หยอดเข้าในรูที่เราเจาะให้เป็นทางเข้านะครับ แล้วก็เขาก็จะมาสำรวจ พาเพื่อนมาสำรวจแล้วก็จะเข้ามาอยู่เองครับ เห็นไหมหลักการของผมที่ผม เคยถ่ายลง YouTube ที่เคย ทำคลิป ก่อนๆนะครับ ถ่ายลง YouTube ถ่ายลง Facebook นะครับ หลักการนี้ใช้ได้จริงๆครับ ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ มาแล้วครับ กลุ่มนี้ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดถูกใจให้ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง คนทำสวนสุรินทร์สระกราวนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ถ้า Facebook ก็ ชื่อปฏิพัฒน์แท่นแก้วนะครับผม ชื่อปฏิพัฒน์นะครับ ช่อง YouTube ของผมอะ ช่องคนทำสวนครับ สุรินทร์สระกราวนะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วย ถ้า ถูกใจท่านนะครับ มาแล้วนะครับ บินเยอะเลยนะครับผม อันนี้คือทำได้จริงๆนะครับผม อันนี้ก็ รังที่สี่แล้วอยู่รอบบ้านนะครับผม ตอนนี้อยู่รอบบ้านเลย รังผึ้งอยู่รอบบ้านเลยนะครับ อยู่รอบร้านเลย เป็นร้านขายของเนี่ยนะครับผม อาจจะลายตาหน่อยเพราะว่า เนี่ยคือร้านขายของผมนะครับอยู่ในตัวเมืองนะครับผม ก็ได้ดูตามช่อง YouTube ของคนอื่นคนเลี้ยงผึ้งก็สนใจ ก็เลยหาวิธี ทำรังผึ้งทำกล่องผึ้งแล้วก็หาวิธีจับผึ้งมาเลี้ยงนะครับผม หลักตามความคิดของเราเลยง่ายๆครับคิด ได้ยังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับผมกล่องผึ้ง ผลก็สำเร็จปีนี้ก็เข้าหลายรังครับผมปีนี้เข้าหลายรังมากบอกเลยปีนี้เข้าหลายรังมากครับผมของผม ไม่ถึงสิบนะครับไม่ถึงสิบ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับถือว่า
อ๋อพี่ครับ
ครับผม
ขอสอบถามครับไอหมู่บ้านโชคชัยการ์เด้นสี่ไปทางไหนครับ
ลงไปข้างล่างตรงเซเว่นเลย
ตรงตรงมาทางนี้นะครับ
ครับผมตรงเซเว่นอ่ะเห็นเซเว่นอ่ะ
ติดกับเซเว่นที่
นี่นี่เอ้ยนี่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 ตรงธนาคารเนี่ยธอสเนี่ย
อ๋อครับผม
เนี่ยป้ายธอสใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม พอดีมีลูกค้ามาถามทางนะครับผม อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเขาไปทานข้าวเที่ยงกันหมดครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยช่อง YouTube ช่องคนทำสวนสุรินทร์สระกราวนะครับผม สวัสดีครับ